สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ รายการครูก้อยพบแพทย์นะคะ ครูก้อยจะทำหน้าที่ในการสืบเสาะความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีเจริญพันธุ์เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะคะ จะสอบถามคุณหมอให้แบบละเอียดยิบทุกขั้นทุกตอนในทุกคำถามที่แม่ๆสงสัย เรื่องความละเอียดให้ไว้ใจครูก้อยค่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่เทปเดียวค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการครูก้อยพบแพทย์ค่ะ หัวข้อวันนี้นะคะที่ครูก้อยจะสอบถามคุณหมอนะคะ เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์นะคะ คือเจอว่ามีฮอร์โมน HCG ขึ้นนะคะ จากการเจาะเลือด แล้วก็ follow HCG ปรากฏว่า HCG ก็ขึ้นนะคะ double ตามเกณฑ์เลย แต่พอไปซาวกลับไม่เจอถุงตั้งครรภ์ถุงตั้งครรภ์หายไปไหนคะมา follow ปรากฏ HCG ก็ขึ้นอีกนะไม่ใช่ HCG ลดอะนะคะทำไมถึงไม่เจอถุงตั้งครรภ์สรุปสุดท้ายคุณหมอ วินิจฉัยว่า chemical pregnancy วันนี้มาคุยกันค่ะ chemical pregnancy คืออะไร เดี๋ยวเจอกับคุณหมอนะคะ แพทย์หญิงปรวรรณตั้งธรรมค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์เจริญพันธุ์แห่ง GFC Clinic ค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำมะกรูดช็อตคั้นสด 100% by ครูก้อย สูตรผู้มีบุตรยาก สดสะอาด เข้ม เต็มคุณค่า พกพาไปได้ทุกที่มีไบโอฟลาโวนอยด์
สวัสดีค่ะหมอมิง
สวัสดีค่ะ
เนี่ยศัพท์นี้เลยค่ะหมอ chemical pregnancy HCG ขึ้นก็ขึ้นขึ้นขึ้นจนแบบสบายใจแล้วอะว่าโอ้โหท้องแน่นอนขึ้นตั้งแบบ700
ค่ะ
800อย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายเอ้ยซาว5วิ6วิทำไมไม่เจอถุงตั้งครรภ์มันคืออะไรคะคุณหมอ
ต้องบอกว่าปกติแล้วอะเวลาเราใส่ตัวอ่อนจากกระบวนการทำเด็กหลอดแก้วเนาะมันก็จะมีเกณฑ์ไว้ว่าโอเคถ้าเราใส่ตัวอ่อนระยะ
ค่ะ
blastocyst เนาะถ้าเจาะเลือด10 วันผล
หลังใส่
ขึ้นเท่าไหร่6วัน12วันผลขึ้นเท่าไหร่ก็จะมีเกณฑ์คร่าวๆละ
อืม ค่ะ
ถ้ามันไม่ถึงเกณฑ์เช่นสมมติว่าง่ายๆ10 วันหลังใส่ตัวอ่อนหมออยากได้ 100ถ้ามันไม่ถึงเริ่มต้นเนี่ยสมมติว่าเจาะมาได้แค่สัก50เราก็จะเรียกว่า
ค่ะ
chemical pregnancy ก่อนก็คือเกิดการตั้งครรภ์และเกิดการตั้งครรภ์เพราะฮอร์โมน
อืม
HCG ขึ้นแต่ยังไม่ถึงเลเวลที่เราต้องการ
ค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าการตั้งครรภ์เนี้ยการฝังตัวเนี้ยมันจะพัฒนาต่อไปเป็นการตั้งครรภ์ที่ปกติหรือไม่เราก็ต้องมีการตรวจติดตาม
ค่ะ ค่ะ
ต้องพูดตามตรงว่าในจุดแรกพอเราเจาะเลือดมา beta HCG ขึ้นแต่ไม่ได้เลเวลที่ดีส่วนใหญ่แล้วให้สงสัยไว้2อย่างก่อน
ค่ะ
อันแรกเลยก็คือว่าเป็นการฝังตัวในโพรงมดลูกนี่แหละแต่น้องไม่สมบูรณ์พอ
อืม อืม
นั้นฮอร์โมนมันก็เลยขึ้นช้า
อืม
หรือว่าอาจจะกำลังเป็นขาลงก็ได้เรายังไม่รู้กับอันที่2การฝังตัวเนี่ยมันไปอยู่ตรงอื่นก็คือไปอยู่นอกมดลูก
ค่ะ
HCG มันก็จะขึ้นได้เหมือนกันแต่มันขึ้นผิดปกติ
ค่ะ
มันยังเป็นไม่ได้ทั้งสองอย่าง ทีนี้การที่จะทำให้รู้ก็คือต้องตรวจติดตามถ้าสมมติว่าถุงการตั้งครรภ์มันฝังอยู่ในโพรงมดลูกดีและยังมีการพัฒนาปกติเราเจาะเลือดติดตาม48ชั่วโมงหรือ2วันนะคะค่าจะต้องขึ้นเป็น
ค่ะ
double เช่น50อีก2วันก็ควรจะขึ้นเป็น 100ถ้าแนวโน้มทรงเนี้ยมีโอกาสที่จะไปต่อได้อยู่ในเกณฑ์ปกติแค่เขาอาจจะช้าหน่อยแต่ถ้ามันมาในทรงเราคาดหวัง100มันขึ้นมาสักจาก50ขึ้นมา
ค่ะ อืม
65 80ขึ้นช้าๆไปเรื่อยๆทรงนี้ไม่ค่อยดีอะค่ะทรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นการตั้งครรภ์ที่อาจไปอยู่ท้องนอกมดลูกก็ได้
อืม อืม อืมอืมผิดทรงผิดทรง
ถ้าสมมติว่าเมื่อกี้ก้อยถามว่าทำไมเจาะเลือดขึ้นดีไปจนถึง5
อืม
วีคแล้วแต่ว่าซาวไม่เห็นถึงการตั้งครรภ์แต่เกณฑ์ตามการแพทย์อะค่ะเราจะ
ค่ะ ไม่เจอ ค่ะ
cut point ว่าเราควรจะเห็นถึงการตั้งครรภ์ในโพรงมดลูกก็ต่อเมื่อ
อืม
HCG ขึ้นประมาณ 1,500 ถึง 2,000 มันไม่ใช่ว่าแค่ขึ้นดีเป็น
อืมค่ะ
double ด้วยนะคะต้องขึ้นถึงเลเวลประมาณนี้ด้วยเราถึงจะอัลตราซาวด์แล้วเห็นถึงการตั้งครรภ์
อืม อืม
พอขึ้นเป็น double ก็จริงแต่มันช้า
อืม
จนกระทั่งแบบว่าก็บอกว่า5 week แล้วยังได้750แต่ไม่เห็นถุงไม่แปลกเพราะว่าเลเวลมันไม่ถึงในจุดที่ควรจะเห็นทีนี้ถามว่าแล้วน้องจะเป็นยังไงต่อน้องก็อาจจะพัฒนาช้าๆไปจนถึงวันนึงอาจจะไปถึง
ค่ะ อืม
1,500 2,000 แล้วเห็นถุงก็ได้แต่จุดนั้นน่ะเป็นจุดที่7
ค่ะ
week แล้วก็ได้แต่เพิ่งเห็นถุงซึ่งจริง 7 week เราต้องเห็นตัวเห็นหัวใจละแต่ถ้าสมมติว่าฮอร์โมนขึ้นไปจนถึง
อืม
2,000 แล้ว
ค่ะ
อัลตราซาวด์ก็ยังไม่เห็นถุงการตั้งครรภ์ในโพรงมดลูกอันเนี้ยมันอยู่ตรงอื่นแน่ๆละ
อืม อืม
มันอยู่นอกมดลูกแน่ๆแล้วแต่คำว่าอยู่นอกมดลูกเนี่ยเราอาจจะเห็นถุงไปอยู่ที่ท่อนำไข่หรือไม่เห็นก็ได้นะบางคนก็แบบเล็กเกินจนเกินกว่าที่เราจะวินิจฉัยได้แต่เรารู้ว่ามันมีการตั้งครรภ์แต่ผิดปกติแน่นอน
อืม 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 โอเค ถ้างั้นเอาคำถามที่ต่อจากเมื่อกี้เลยค่ะ สมมุติHCG ขึ้นเลยขึ้นในระดับพันกว่า1,500เป็นจุด cut point ที่หมอบอกนั่นแหละ แต่ปรากฏว่าไม่เจอถุงตั้งครรภ์อยู่ในถุง อันนี้คือวินิจฉัยเลยเหรอคะว่าท้องนอกมดลูก
สมมุติว่าเอาเซซว่าเต็มที่เลย 2,000 อ่ะคนก็ต้องเห็นไม่ว่าอายุครรภ์จะน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บอะแต่เรายังไม่ได้เห็นก้อนในโพรงมดลูกนะเราไม่ได้ใช้แล้วว่าเขาผิดปกติแล้วแหละส่วนใหญ่เราก็คือให้หยุดยาก่อน
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
หยุดยาพยุงครรภ์ทั้งหมดสมมติถ้าเกิดว่าเขาเป็นการตั้งครรภ์ที่อยู่ในโพรงมดลูกจริงๆแต่อาจจะช้าอาจจะตื้ออะไรอย่างเงี้ยพอหยุดยาแล้วปลายก็จะหลุดลอกออกมาเป็นประจำเดือนฮอร์โมนมันก็จะ
ค่ะ
drop ลงเองอันเนี้ยก็จะเป็นไปตามกลไกธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มถ้าฮอร์โมนลงเองอย่างปกติ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า 2,000 แล้วไม่เห็นหยุดยาและอาจจะมีเลือดออกแค่นิดหน่อย
อืม
follow up ฮอร์โมนยังขึ้นอันเนี้ยก็มดลูกแทบจะชัวร์แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเราก็มีการรักษาของท้องนอกมดลูก2แบบก็คือยากับผ่าตัดกรณีที่
อืม อืม ค่ะ แล้วคราวนี้เราไม่เห็นนะคะหมอว่ามันอยู่ตรงไหนเราจะผ่าตัดได้ยังไงคะหรือว่าเราให้เคมีเลย
ถ้าสมมติว่าไม่เห็นนะไม่เห็นแล้วก็ฮอร์โมนมันแบบว่าไม่
ค่ะ
เรียกอะไรขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถให้ยาเมโทรเทรกเซตได้เพื่อเขาเรียกสลายถุงการตั้งครรภ์เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนคือมันผิดปกติพอให้เมโทรเทรกเซตปั๊บเราก็
ค่ะ อืม
follow up level ลงส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่เห็นถุงใหญ่ๆเนี่ย follow แล้วเขาก็จะค่อยๆลงแต่ถ้าเกิดว่าสมมติเกิดเห็นเป็นท้องนอกมดลูกจริงๆเช่นถุงสัก2เซนแต่ฮอร์โมนสัก 2,000 เนี่ยจริงๆถุง2เซนถ้าไม่เกิน 3.5 ถือว่ายังไม่ได้ใหญ่มากลองสามารถลองให้ยาก่อนได้
อืม ค่ะ
ถ้าให้ยาแล้วตอบสนองดี ก็จบแค่ให้ยาแต่ถ้าบางคนก็มีนะให้ยาแล้วเขาไม่ respond หรือลงไม่ดี
ก็ไม่ต้องผ่า ไม่ยุบ อืม
ต้องไปผ่า
ก็ต้องผ่าโอเคคราวนี้ในเรื่องของท้องนอกมดลูกอ่ะกูก็ไม่ได้ติดใจตรงที่ว่ามันเห็นชัดมันรู้ว่าท้องนอกมดลูกแต่ไอ้กรณีที่ไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็ลักษณะมันก็ไม่ใช่ท้องลมอะค่ะแล้วก็ลักษณะก็ไม่ใช่แท้งอันเนื่องมาจากโครโมโซมผิดปกติเหมือนที่คุณหมอบอกเมื่อกี้โอเคมันค่อยๆขึ้นอัตราการขึ้นไม่ได้เป็นไปตาม
ประมาณนี้ อืม อืม
range ที่มันถูกต้องควรจะเป็นมันจะขึ้นช้าอันนั้นเหมือนเราทำใจได้แล้วเรารู้แล้วว่าตัวอ่อนเขาเนี่ยไม่สมบูรณ์หรือว่ามีโอกาสที่จะถดถอยแล้วก็สุดท้ายก็หลุดเป็นการแท้งไปแต่กรณีที่เขาขึ้นไปตามเกณฑ์ของเขาเลยอะแล้วไม่ได้เจอถุงตั้งครรภ์อันนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่า
อืม อืม
chemical pregnancy ครูก็อยากรู้แค่ว่าคำที่วินิจฉัยว่า chemical pregnancy อะมันดูตรงไหนอะคะ
อ่า เคมีมันจริงๆมันเหมือนกับว่าจะเป็นใช้ในจุดแรกที่การวินิจฉัยยังไม่ชัดเจน
อืมโอเค
การวินิจฉัยมันยังเหมือนกับเฮ้ยเรายังไม่รู้ว่าเขาเป็น intrauterine อยู่ในมดลูกที่ปกติหรือท้องนอกมดลูกมันจะเป็นขั้นแรก
อืม อืม โอเค
มีข้อขึ้นก่อนแหละแต่
อืม
บอกไม่ได้ว่าปกติไปจนถึงจุดหนึ่งที่เราสามารถวินิจฉัยได้ชัดเจนกว่านั้นแหละว่าเอ้ยคนนี้นอกมดลูกแน่ๆหรือคนนี้ในมดลูกแน่ๆแต่ว่าเป็นไม่สมบูรณ์เราก็จะเปลี่ยนการใส่เป็นอีกแบบ
อืม อืมอืม โอเคครูก้อย
ใช่
get เลยแสดงว่าคำว่า chemical pregnancy มันเหมือนกับการวินิจฉัยแรกอะโดยที่ต้องสืบไปก่อนซะด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วอะมันคืออะไรแต่ณวันนี้คำตอบที่ให้อะก็คือ chemical pregnancy หมายความว่ามันมี something wrong อะที่มันไม่ตรงตามหลักเกณฑ์ของมันที่ควรจะเป็นอยู่แต่ก็ยังฟันธงไม่ได้ว่าท้องนอกมดลูกกำลังจะแท้งเพราะว่าตัวอ่อนผิดปกติหรือตัวอ่อนไปฝังตัวอะไรผิดอยู่ตรงไหนก็วินิจฉัยไปว่า chemical pregnancy ก่อนฮอร์โมนไม่สอดคล้องกับอายุครรภ์ที่ควรจะเป็นอะไรประมาณนี้ถูกไหมคะหมอ
อืมได้ค่ะใช่ใช่ใช่
อันนั้นเบื้องต้นแล้วสุดท้ายพอมาดูคุณก็อาจจะท้องนอกมดลูกจริงๆก็ได้เหมือนที่หมอบอกซึ่งจริงๆอะท้องนอกมดลูกอะก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องไปเห็นเลยนะว่าเขาว่าฝังอยู่นอกมดลูกจริงๆบางทีมันก็เล็กมากแล้วก็อาจจะมองไม่เห็นหรือมันอาจจะยุบตัวฝ่ออะไรไปแล้วสุดท้ายเดี๋ยวคุณหมอก็จะไปพิจารณาเองว่าอาจจะใช้เป็นเคมีแต่คือถ้าไม่เห็นก็ต้องเคมีอยู่แล้วเนาะหมอนะหรือบางทีหมอไม่ให้เคมีเลยก็แค่หยุดยาสอดยาให้เขาหลุดออกมา
อืมอืม อืม โดยเองก่อน
หยุดเองส่วนใหญ่จะต้องเป็นแบบนั้นก่อนใช่ไหมคะคือให้หยุดยาสอดยาอะไรหยุดก่อนแล้วก็รอ
ค่ะ
ให้เขาออกของเขามาก่อนถ้าเขาไม่ออกจริงๆก็ค่อยมาพิจารณาเพิ่มเติมทีละขั้น
ถูกค่ะใช่ใช่
ส่วนใหญ่มันเกิดเพราะอะไรคะมันเกิดเพราะว่าสภาพมดลูกที่มันไม่พร้อมจากอาการอักเสบต่างๆเหมือนที่คลิปต่างๆที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้หรือจริงๆแล้วส่วนใหญ่มาจากตัวอ่อนนะคะ
หมอว่าตัวอ่อนเนี่ยเราใส่เขาไว้ตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละเราใส่เขาไว้ตรงเนาะมันจะอยู่ระหว่างจากยอดมดลูกลงมาประมาณ2เซนไม่เกินเราจะวางเขาไว้ตรงนั้นแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจว่าธรรมชาติของอวัยวะเราอ่ะมันไม่ได้อยู่นิ่งนะมดลูกท่อนำไข่เอยอะไรเอยมันมีการบีบตัวคลายตัวของมันอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ว่าอาจจะเคยได้ยินว่าให้ยาป้องกันมดลูกบีบตัว
อืม
ทั้งแบบกินทั้งแบบบางคนก็มีบีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็บางคนเขาจะมีมดลูกบีบตัวของเขาจริงๆ
ค่ะ อืม
หรือท่อนำไข่ที่มันอาจจะมีการแบบเคลื่อนไหวผิดปกติจากมีพังผืดมีอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำให้มีการบีบคลายของมดลูกกับท่อนำไข่ที่อาจจะมีการพัดพาเจ้าตัวอ่อนที่เราวางไว้ไปอยู่ตรงอื่นก็ได้แต่ส่วนใหญ่หมอว่าการท้องนอกมดลูกเนี่ยไม่ได้แปลว่าเกิดจากตัวอ่อนที่โครโมโซมผิดปกตินะตัวอ่อนที่โครโมโซมปกติเกรดสวยก็ไปท้องนอกมดลูกได้เพราะตัวอ่อนเขาบังคับตัวเองไม่ได้เขาเกิดจากการพัดพาสิ่งรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ก็แสดงว่าจริงๆอ่ะถ้าเป็นเคสที่ฝังตัวอ่อนนะคะที่มีการคัดโครโมโซมผ่านนะคะในการทำเด็กหลอดแก้วนะคะแล้วเกิดอาการแบบที่คุณก้อยบอกเนี่ยค่ะ HCG ขึ้นแล้วก็ไม่ได้ขึ้นแบบต่ำๆด้วยนะไม่ใช่25 50อะไรพวกนี้นะคะก็คือขึ้นแบบ400 700 800เป็นพันอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยไม่เจอถุงตั้งครรภ์แล้วก็คุณหมอวินิจฉัยเบื้องต้นว่า chemical pregnancy ส่วนใหญ่มันน่าจะมาจากการที่ตัวอ่อนมันเคลื่อนที่ถูกพัดพาไปเหรอคะ
หมอว่าเขาอยู่ในมดลูกนี่แหละแต่ว่าเป็นในมดลูกที่ไม่ได้สมบูรณ์ไม่ไปถึงจุดที่จะพัฒนาไปเป็นถุงตั้งครรภ์ได้เห็นตัวได้แล้วพอหยุดยาปั๊บอะคือเขาก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของผนังมดลูกอะ
อืม อืม
พอหยุดยาฮอร์โมนที่พยุงทั้งหมดอะค่ะผนังมดลูกหลุดลอกออกมาเจ้าตัวน้องที่เราใส่เข้าไปเขาก็หลุดออกมาจากผนังมดลูกด้วยโดยที่เรายังไม่เห็นเป็นถุงยังไม่เห็นเป็นอะไรเลยเพราะเขาแค่ตัวอ่อนเล็กๆแค่นั้นเอง
อืม แล้วอะไรเป็นตัวผลิต HCG อะคะรกยังทำงานเหรอคะเหมือนกับว่ารกยังทำงานในขณะที่ตัวอ่อนไม่โตอย่างนี้เหรอคะ
คืออย่างนี้คุณก้อยเวลาเราอัลตราซาวด์เห็นถุงการตั้งครรภ์ได้อะฮอร์โมนเนี่ยที่บอกแหละมันต้องมีขึ้นถึง 2,000 แหละงั้นสมมติว่าฮอร์โมนคนไข้คนนี้อาจจะแค่สัก
อืม
1,000
อืม
1,000 มีการพัฒนาขึ้นตลอดก็จริง50 200 300 ไปจนถึง
อืม
1,000 ก็จริงแต่เลเวลมันยังไม่สูงพอที่มันจะฟอร์มเป็นถุงการตั้งครรภ์ได้แต่ตัวอ่อนที่เอา
อืม
trophectoderm เอาขาลงไปเกาะใน
อืม
มดลูกแล้วอะอีกขาของเขาเนี่ยมันสร้าง
ค่ะ
HCG ได้แล้ว
อืม
แต่ว่า HCG มันยังไม่มากพอที่จะถึงขั้นที่เราจะเห็นเป็นถุงจาก
สร้างถุง
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขายังไปไม่ถึง 2,000 แล้วเราอัลตราซาวด์ไม่เจอไม่แปลกถ้าเราอัลตราซาวด์ไม่เจอแล้วฮอร์โมนอยู่สัก800 1,000เป็นเรื่องปกติเราจะรู้ได้ไงเขาปกติหรือเปล่าเราก็ต้องดูว่า rising ดีไหมหรือเราจะตามต่อก็ได้พอตามต่อไปสักพักเราก็จะรู้แหละหมออะไรก็เจาะเลือดแบบว่า4วันอาทิตย์นึงไปเลยเพราะบางทีเจาะทุก2วันมันก็ยังดูภาพไม่ออกถ้าเจาะตามนานเราเห็นแล้วเพราะว่าบางทีจุดที่เราเจาะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นขาขึ้นหรือเขาเป็นขาลงนะ
อืม
บางทีเราต้องตามไปจนถึงจุดที่แบบเฮ้ย rising ที่สุดละแล้วถ้าเขาไม่ดีธรรมชาติจะตกลงมาอีก
อืม
หรือบางทีอ่ะมันไม่ได้ไปถึงจุดนั้นเพราะว่าเราเริ่มเห็นละสมมติเราตาม 3-4 รอบจาก50ขึ้นมาแค่75 75ขึ้นไป100 100ขึ้นมา120 ขึ้นตลอดไหมขึ้นตลอดแต่มันผิดปกติตลอดเลยเด็กคนนี้โอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นเด็กปกติมันยากมากอันนี้เราก็จะเริ่มคุยกับคนไข้แล้วว่าเราเห็นภาพแล้วนะว่ามันไม่น่าจะไปต่อตามเกณฑ์ได้เราตามไป
อืม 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 ซึ่งส่วนใหญ่มันมาจากตัวอ่อนหรือว่ามันมาจากมดลูกอะคะ
ถ้าเป็นแบบเนี้ยมาจากตัวอ่อน
อืม
แต่ถ้าเป็นท้องนอกมดลูกเราวินิจฉัยว่าคนเนี้ยท้องนอกมดลูกแน่ๆมดลูกบีบท่อนำไข่บีบอะไรก็แล้วแต่ที่พัดตัวอ่อนออกไป
ค่ะ แสดงว่าคือท้องนอกมดลูกอะครูก้อยไม่ได้ติดใจเพราะว่าท้องนอกมดลูกมันก็คือท้องนอกมดลูกแต่อันเนี้ยหมายความว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่มันมาจากตัวอ่อนเองถูกไหมคะที่เขาอะไม่ได้พัฒนาไปตามเกณฑ์ที่ควรจะเป็นอะก็คือเขาก็ไปนั่นแหละแต่อัตราการขึ้นของเขาอะมันเป็นอัตราที่ถดถอยไงถ้าเราเรียกมันไม่ได้เป็นอัตราการขึ้นแบบก้าวกระโดดตามเกณฑ์มันก็เป็นอัตราขึ้นแต่มันขึ้นแบบ
ใช่ ใช่
slope ลงอะค่ะแสดงว่าตัวอ่อนก็มีความผิดปกติแสดงว่าจริงๆแล้วอะคัดโครโมโซมผ่านก็มีโอกาสเจอตัวอ่อนที่ผิดปกติได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะโอกาสแท้งโอกาสท้องลมยังมีได้จากการตรวจโครโมโซมตัวอ่อนผ่านแล้วเพราะว่าบางทีหมอเอง
แล้วก็มีโอกาสฝังตัวได้มีโอกาสจะ HCG ขึ้นได้แต่สุดท้ายก็คือหยุดไป
ใช่ เพราะว่าอย่างที่เคยอธิบายคนไข้บ่อยๆ blastocyst 1ตัว100ถึง120 เซลล์เนี่ยเราดึงเขาออกไปได้แค่5ถึง10 เซลล์เองแล้วส่วนที่ดึงออกไปเนี่ยมันเป็นส่วน
อืม ส่วนรกซะด้วยซ้ำอืม
ectoderm หรือเนื้อรก งั้นส่วนที่เป็นตัวเด็กจริงๆอ่ะเราดึงเขาออกไปไม่ได้
อืม
ซึ่งตัวอ่อนในระยะ5วันเนี่ยเซลล์เขายังมีหลายๆแบบผสมกันอยู่เขาไม่ได้เป็นเซลล์แบบเดียวกันแบบที่เป็นเราเป็นมนุษย์แล้วอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นการที่เรา sample เซลล์ออกมาเราอาจจะไปดึงเอาตรงที่เซลล์โอ้โหสวยทุกอย่างตรงนี้เซลล์อันนี้อ่านผลปกติหมดแต่ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ปกติเหมือนส่วนที่ดึงออกไปก็ได้อันนี้ก็เลยตอบคำถามคนไข้หลายๆคนว่าทำไมเราใส่ตัวอ่อนที่ตรวจโครโมโซมผ่านแล้วผนังมดลูกเราก็ดี ERA เราก็ทำปกติแล้วยังไม่ท้อง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันก็ยังมีปัญหาที่ตัวอ่อนได้อยู่คือไม่ว่าตัวอ่อนเรา perfect แค่ไหนเรายังไม่มีทางบอกได้ว่าตัวอ่อนตัวนี้จะท้อง
ค่ะ
100%
เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีคือมันไม่ได้สามารถการันตีการตรวจโครโมโซม 100% เหมือนน้ำคร่ำในการตรวจ
ใช่
ตัวอ่อนเซลล์ตัวอ่อนซึ่งคุณหมอบอกแล้วว่าจริงๆเขาหยิบไปแค่เซลล์รกหรอกไม่ได้เอา inner cell หรือว่า body cell อะเข้าไปตรวจนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องแอบมีเตรียมใจไว้นิดนึงด้วยว่าต่อให้คัดโครโมโซมผ่านว่าปกติก็อาจจะไม่ปกติก็ได้แต่เราก็จะต้องทำเรื่องของมดลูกของเราไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อที่ว่าจะต้องคาดหวังว่าตัวอ่อนตัวนั้นน่ะเขาปกติจริงๆโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Chemical Pregnancy นะคะสรุปสั้นๆก็คือเป็นการวินิจฉัยเบื้องต้นนะคะของกลุ่มคนที่ใส่ตัวอ่อนนะคะที่คัดโครโมโซมผ่านแล้วด้วยนะคะมีการติดค่ะ HCG ขึ้นก็จริงนะคะแล้วก็ follow มี HCG ขึ้นแต่สุดท้ายแล้วไปอัลตราซาวด์แล้วไม่เจอถุงตั้งครรภ์ในช่วงเวลาที่ควรจะเจอซึ่งคุณหมอบอกแล้วว่าจริงๆแล้ว HCG มันต้องขึ้นในระดับที่ประมาณ 2,000 แล้วกันมันถึงควรจะเจอถุงตั้งครรภ์ไม่ใช่ว่า HCG ขึ้น 400 700 แล้วคาดหวังว่าเราจะเจอถุงตั้งครรภ์โอเคอาจจะรอเข้าไปสักประมาณ 2,000 แล้วถ้าไม่เจอถุงตั้งครรภ์อันนั้นคือหมอก็ต้องมาดูเป็นพิเศษว่าโอเคมีอะไรผิดปกติ
ใช่
something wrong ไหมหรือมันไปอยู่ตรงไหนไหมมันไปอยู่ตรงท่อนำไข่มันไปอยู่ตรงไหนไหมต้องควานหาให้เจอสมมุติว่าถ้าเจอคือจบงานไปคือมันฟันธงได้ไงคะว่าท้องนอกมดลูกก็จะจัดการท้องนอกมดลูกสมมุติว่าไม่เจอก็จะต้องมาดูกันต่อว่าเอ้ยสุดท้ายจริงๆเขาอาจจะฝังที่มดลูกนั่นแหละแต่ตัวเขาเองมีปัญหาเขาอาจจะหยุดพัฒนาไปตั้งแต่แรกก็ได้แต่ว่ารกอ่ะก็ยังคงผลิต
เกิดอะไรขึ้น
HCG อยู่แล้วซึ่งถุงตั้งครรภ์เนี่ยพอไม่ถึง HCG ตามจำนวนที่กำหนดอ่ะเช่นประมาณ 2,000 HCG ถุงตั้งครรภ์มันก็ไม่ได้ฟอร์มเราก็เลยไม่เห็นถุงตั้งครรภ์พูดง่ายๆว่าตัวเขาก็เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของมดลูกของโพรงมดลูกค่ะแล้วก็ วิธีการรักษาของคุณหมอก็คือยุติการให้ยาโปรเจสเตอโรนเพราะว่าตราบใดที่เรายังคงให้ยาพยุงครรภ์อยู่พูดง่ายๆว่าเราก็พยายามถนอมตัวอ่อนที่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ไปต่อแล้วให้อยู่นานค้างตึงอยู่แบบนั้นนะคะเพราะฮอร์โมนมันพยุงไว้ไม่ให้หลุดพอปล่อยบางทีเราปล่อยโปรเจสเตอโรนก็อาจจะเกิดการแท้งตามธรรมชาติซึ่งเป็นการคัดเลือกตามธรรมชาตินั่นเองโอเคนะคะวันนี้
ใช่
Chemical Pregnancy ประมาณนี้บางทีมันค้างคาในหัวใจของคนที่เจอ HCG หมอถ้าไม่เจอ HCG เลยบางคนไม่รู้สึกนะคะแต่ว่าไม่รู้สึกคือโอเคไม่ติดก็คือไม่ติดเสียใจก็คือเสียใจแต่พอ HCG ขึ้นแล้วก็ขึ้นแบบขึ้นเรื่อยๆด้วยแต่สุดท้าย Chemical Pregnancy คืออะไรวันนี้คือครูก็เคลียร์ให้แบบนี้คุณหมอเคลียร์ให้แบบนี้นะคะวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลนะคะความรู้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะนะคะจากคุณหมอมิ้งนะคะแล้วอย่าลืมติดตามรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ